ต่อไปนะคะเป็นการบรรยายสรุปหน่วยที่ 8 เรื่องประเพณีและพิธีกรรมไทยจากรองศาสตราจารย์ธิดาโมสิกรัตน์ค่ะ
หน่วยที่ 8 ประเพณีพิธีกรรม หน่วยนี้แบ่งเป็น 3 ตอน ตอนที่ 1 หรือ 8.1 คือความเข้าใจเกี่ยวกับประเพณีและพิธีกรรม ตอนที่ 8.2 ลักษณะและแนวคิดของประเพณีและพิธีกรรม ตอนที่ 8.3 การเปลี่ยนแปลงของประเพณีและพิธีกรรม เนื้อหาสาระโดยสังเขป ตาม ตอนต่างๆนะคะ ก็จะมีตอนที่ 8.1 นักศึกษาจะเข้าใจว่าประเพณีพิธีกรรม มีความหมาย มีลักษณะและประเภทอย่างไร แล้วก็มีความสัมพันธ์กับคติความเชื่ออย่างไร ในประเด็นแรกนะคะ ประเพณีพิธีกรรมมีความหมายก็คือ ประเพณีพิธีกรรมเป็นวัฒนธรรมหนึ่งในวิถีชีวิต กำหนดด้วยความคิด ความรู้ อารมณ์ ความรู้สึกและประสบการณ์ของคนในสังคม ที่เห็นว่าเป็นสิ่งดีงาม ควรจะประพฤติปฏิบัติเพื่อการอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุข และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคม บางครั้งก็อธิบายความหมายของประเพณีและพิธีกรรมว่าเป็นแบบแผนการประพฤติปฏิบัติที่สืบต่อกันมาในสังคม ประเพณีจะมีความหมายกว้างก็คือเป็นการปฏิบัติของสังคมโดยส่วนรวม ส่วนพิธีกรรมก็จะเป็นเรื่องของบุคคลหรือสถาบันที่ใกล้ชิดกับบุคคล เช่นสถาบันครอบครัวโรงเรียนเป็นต้นนะคะ พิธีกรรมนั้นมุ่งผลให้เกิดความสบายใจ มีขวัญกำลังใจที่มั่นคง ซึ่งต่อมาพิธีกรรมก็จะคลี่คลายเป็นประเพณีของสังคม ส่วนของลักษณะของประเพณีนั้นก็มี องค์ประกอบอยู่ 4 อย่างคือ แนวคิด พิธีกรรม สมาชิก และการเฉลิมฉลอง ส่วนพิธีกรรมนั้นก็มีลักษณะก็คือ พิธีกรรมเป็นวิธีการที่สมมุติขึ้น เพื่อตอบสนองจิตใจ มีสัญลักษณ์และเจ้าพิธีซึ่งเป็นตัวกลางหรือตัวแทนของผู้เข้าร่วมพิธีกรรม ถ้าจำแนกประเพณีเป็นประเภทต่างๆ ก็จำแนก ตามลักษณะแบบแผนการปฏิบัติ เป็น ปรัมปราประเพณี จารีตประเพณี ขนบประเพณี และธรรมเนียมประเพณี อาจจะแบ่งประเภทออกมาเป็นประเพณีราช ประเพณีหลวง หรือแยกประเภทเป็นพระราชพิธี รัฐพิธี ประเพณีของส่วนรวม ประเพณีของชนกลุ่มน้อยเป็นต้น หรืออาจจะจำแนกอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นพิธีกรรม ตามปฏิทิน พิธีกรรมเกี่ยวเนื่องกับชีวิต พิธีกรรมรักษาโรค หรือพิธีกรรมของบุคคล และพิธีกรรมของหมู่คณะ สิ่งที่น่าสังเกตก็คือประเพณีพิธีกรรมแต่ละถิ่นแต่ละสังคมย่อย อาจจะคล้ายคลึงกัน แต่ว่าอาจจะมีแนวคิดหรือการปฏิบัติที่แตกต่างกัน ก็ขึ้นอยู่กับความนิยมของสังคมในแต่ละท้องถิ่น หรือตามเอกลักษณ์เฉพาะของบุคคลและสังคมนั้นๆ ในส่วนของประเพณีและพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับคติความเชื่อ ก็อาจจะสรุปได้ว่า มนุษย์นั้นมีประเพณีพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องมาจากความเชื่อดั้งเดิมและความเชื่อทางศาสนา บางอย่างอาจจะผสมผสานกันอย่างเช่น ความเชื่อเรื่องผี วิญญาณ เทวดา ก็จะมีการเซ่นสรวงบูชาเพื่ออำนาจเหนือธรรมชาติจะได้ดลบันดาล ให้ประสบหรือบังเกิดผลที่ดีตามที่ต้องการ ในขณะเดียวกันก็อาจจะ ทำกิจต่างๆตามคติทางศาสนา ซึ่งจะรวมทั้งประเพณีและพิธีกรรมในคราวเดียวกันด้วย นอกจากนี้ความเชื่อและความศรัทธาในศาสนาก็อาจจะทำให้เกิดประเพณีและพิธีกรรม เพราะว่ามนุษย์นั้นจะปฏิบัติตามข้อกำหนดหรือบทบัญญัติ ซึ่งเป็นคำสอนทางศาสนา ที่ได้กำหนดขั้นตอนอย่างเคร่งครัด แล้วก็กระทำเพื่อให้เกิดความดีงาม เป็นการละเว้นความชั่วแล้วก็ทำจิตให้บริสุทธิ์ ตัวอย่างของประเพณีพิธีกรรมที่สัมพันธ์กับคติความเชื่อดั้งเดิม อย่างเช่น การเซ่นสังเวยพระภูมิ การบูชาเทพเจ้าทางดนตรีและนาฏศิลป์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเรามีความเชื่อในเรื่องของเทพยดา เรื่องของสัญลักษณ์ และก็กระทำเพื่อให้เกิดสิริมงคล และก็ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิต เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะต้องวิเคราะห์ให้เห็นแก่นของประเพณีและพิธีกรรมว่า สิ่งเหล่านี้มีคุณค่าและมีบทบาท ที่สัมพันธ์กับกลุ่มชน ในแง่ของความสัมพันธ์และในแง่ของการแก้ปัญหาในชีวิตอย่างไรนะคะในเรื่องของชีวิตของเราเราก็จะพบว่า มีประเพณีต่างๆมากมายอย่างเช่นประเพณีงานศพ ซึ่งจะผสมผสานคติความเชื่อดั้งเดิมเกี่ยวกับวิญญาณกับความเชื่อทางศาสนา ซึ่งมีขั้นตอนตั้งแต่การตั้งศพการสวดพระอภิธรรม รวมไปถึงการทำบุญอุทิศแก่ผู้ตาย ประเพณีและพิธีกรรมมีบทบาทอย่างไรก็อยู่ในหัวเรื่องที่ 8.1.3 นักศึกษาจะต้องเข้าใจว่าประเพณีและพิธีกรรมมีบทบาทก็คือ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจช่วยผ่อนคลายความทุกข์ ทำให้มีขวัญกำลังใจดี เกิดความรู้สึกว่ามั่นคงในชีวิตและการประกอบการงาน นอกจากนี้ประเพณีพิธีกรรมยังเป็นเครื่องชี้นำให้เข้าใจสาระของชีวิตว่าไม่จีรังยั่งยืน ชีวิตของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือในทางที่เป็นอันตรายก็ได้ เพราะฉะนั้นการทำ ประเพณีหรือพิธีกรรมเหล่านี้ก็จะทำให้เรามีสติ ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตและพร้อมที่จะเผชิญกับเหตุการณ์หรือการผันแปรที่เกิดขึ้นในชีวิตด้วยจิตใจที่มั่นคง นอกจากนี้ประเพณีและพิธีกรรมยังมีบทบาทต่อสังคมก็คือเป็นเครื่องมือเสริมสร้างความสัมพันธ์ ทำให้เกิดความรู้สึกผูกพันเป็นพวกเดียวกัน ส่งผลให้สังคมมีปึกแผ่นมั่นคง ประเพณีพิธีกรรมบางอย่างให้ความรู้ในด้านต่างๆและฝึกฝนอบรมคุณธรรมทางอ้อม ประเพณีพิธีกรรมยังมีบทบาทเป็นเครื่องมือควบคุมการประพฤติปฏิบัติตามที่สังคมกำหนดหรือตามค่านิยมของสังคม เป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความเจริญของสังคมที่สั่งสมและสืบต่อมาช้านาน ซึ่งได้พัฒนามาจนถึงปัจจุบัน ประการสุดท้ายของบทบาทของประเพณีและพิธีกรรมก็คือ เป็นเครื่องผสมผสานคติความเชื่อดั้งเดิมกับศาสนาได้อย่างกลมกลืนเหมาะสม บุคคลในสังคมไม่ขัดแย้งซึ่งกันและกัน ก็ทำให้สังคมนั้นเป็นปึกแผ่นและเจริญก้าวหน้ามาตามลำดับ ในตอนที่ 8.2 นะคะ ลักษณะและแนวคิดของประเพณีและพิธีกรรมไทย อันนี้เราก็ยกกรณีของคนไทย นักศึกษาก็จะเข้าใจได้ว่ามีลักษณะและมีแนวคิดอย่างไร มีสาระโดยสรุปก็คือ ประเพณีและพิธีกรรมนั้นเกี่ยวเนื่องกับศาสนา มีความสัมพันธ์นะคะเกี่ยวเนื่องกับศาสดา เกี่ยวกับคำสอนหรือหลักธรรมและนักบวช ทั้งนี้ ทำขึ้นมาเพื่อระลึกถึงคุณความดีของศาสดา ระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นตามที่ มีประวัติในทางศาสนา หรือว่าทำเพื่อเกื้อหนุนนักบวช เพราะฉะนั้นประเพณีและพิธีกรรมก็จะช่วยให้ศาสนานั้นมั่นคงสถาพร ลักษณะและแนวคิดประการที่2นะคะประเพณีและพิธีกรรมในเทศกาลต่างๆซึ่งเราจะพบว่า ก็จะกระทำในวันนักขัตฤกษ์โดยผสมผสานกับงานบุญ ความสนุกสนานรื่นเริงในเวลาหรือในโอกาสสำคัญสำคัญ ก็จะเป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นว่าชีวิตของคนไทยนั้นผูกพันกับเวลาและสถานที่ และประเพณีและพิธีกรรมนั้นก็ทำให้คนในท้องถิ่นสนิทสนมและสามัคคีกัน ในประเด็นที่3นะคะลักษณะและแนวคิดของประเพณีและพิธีกรรมไทยเราจะเห็นว่ามีความเกี่ยวเนื่องกับชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต เพราะว่าชีวิตนั้นดำเนินไปมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ เปลี่ยนแปลงบุคคลที่แวดล้อม แล้วก็เปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเองตั้งแต่เกิดจนตายเพราะนั้นประเพณีและพิธีกรรมนั้นก็จะช่วยให้เราพร้อมที่จะรับกับการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเพื่อความสุขสบาย และความปลอดภัยในการ ดำรงชีวิต ประเด็นที่ 4 ลักษณะและแนวคิดของประเพณีและพิธีกรรมนั้นเกี่ยวเนื่องกับการ ทำมาหากิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทย มีอาชีพทางการเกษตร เพราะฉะนั้นการประกอบอาชีพนั้นก็จะมีจุดมุ่งหมายสำคัญก็คือ ทำให้มีขวัญกำลังใจ มีจิตใจมั่นคง เป็นพลังและกำลังใจในการทำอาชีพต่อไป ประเด็นสุดท้ายลักษณะและแนวคิดของประเพณีและพิธีกรรมนั้น ก็เป็นเรื่องของโอกาสในบางโอกาสนะคะซึ่งเป็นเรื่องของส่วนบุคคล หรือส่วนของกลุ่มย่อยๆในถิ่นเฉพาะ หรือ โอกาสโดยเฉพาะ ตามความเชื่อและการยอมรับว่าประเพณีและพิธีกรรมนั้นควรจะต้องปฏิบัติกันภายในกลุ่มหรือสังคม เพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวและชุมชน ในตอนที่ 8.2 ลักษณะและแนวคิดของประเพณีและพิธีกรรมไทยนะคะใน 5 ประเด็นตามที่สรุปสาระให้ฟัง นักศึกษาจะต้องไปศึกษาตัวอย่าง ประเพณีและพิธีกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ นะคะศาสนาอิสลาม หรือว่าในเทศกาลต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศกาลสำคัญของคนไทยก็คือเทศกาลสงกรานต์ หรือประเพณีและพิธีกรรมเกี่ยวเนื่องกับชีวิตก็ตั้งแต่เกิดจนตายนะคะตามคติความเชื่อหรือสิ่งที่บรรพบุรุษของเราได้กระทำมาก็จะเป็นกรณีตัวอย่างที่น่าสนใจ ส่วนเรื่องของการทำมาหากินนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการเกษตรการทำนานะคะรวมไปถึงอาจจะศึกษาได้จาก ประสบการณ์ของนักศึกษาอย่างเช่นอาชีพประมงนะคะส่วนในบางโอกาสนั้นก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลอย่างเช่นเรื่องของการทำบุญวันเกิด สิ่งเหล่านี้นักศึกษาจะต้อง ดูกรณีศึกษาหรือสังเกตจากชีวิตประจำวันหรือจากประสบการณ์ของนักศึกษาก็จะเข้าใจได้มากขึ้น ตอนที่ 8.3 การเปลี่ยนแปลงของประเพณีและพิธีกรรมไทย ในตอนที่ 8.3 นี้นักศึกษาก็จะได้ศึกษาเรื่องของประเพณีพิธีกรรมไทยที่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งน่าสนใจเพราะว่า ประเพณีและพิธีกรรมไม่ได้หยุดนิ่ง จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามอิทธิพลของสังคม และก็สิ่งแวดล้อมต่างๆใน ตอนที่ 8.3 นี้ก็มีสาระสำคัญอยู่ 2 ประการนะคะ ประการแรกก็คือเราจะพบว่าปัจจัยที่ทำให้ ประเพณีและพิธีกรรมไทยนั้นเปลี่ยนแปลงไปก็คือ สภาพสังคมความเชื่อ ศาสนา และก็การรับวัฒนธรรมต่างชาติ ประเพณีและพิธีกรรมของเราก็เปลี่ยนแปลงไป จากเดิมที่เคยประพฤติปฏิบัติกันมาช้านานนะคะความเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็อาจจะมีลักษณะของการปรับปรุง การแก้ไข การตัดทอนสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ หรือสิ่งนั้นเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายต่อส่วนรวม หรืออาจจะพัฒนา ริเริ่มสร้างสรรค์ให้ประเพณีพิธีกรรมนั้นเพิ่มเติมขึ้นมาก็ได้นะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อวิถีชีวิตของคนไทยแล้วก็เหมาะกับกาลสมัย ในประการที่2นะคะ ก็จะพบว่าประเพณีพิธีกรรมบางอย่างไม่ได้ปรับเปลี่ยนแก้ไขให้ผิดแผกไปจากเดิม นะคะทั้งนี้ เนื่องมาจากว่าถ้าปรับเปลี่ยนแก้ไขให้แตกต่างจากเดิมไปแล้วเนี่ย หรือว่าที่เราเรียกว่าอาจจะงดเว้นหรือยกเลิกไปสิ่งที่งดเว้นหรือยกเลิกไปนั้นไม่มีประโยชน์อาจจะไม่มีประโยชน์อาจจะถ่วงความเจริญ หรือก่อให้เกิดผลเสียหายต่อบุคคลหรือต่อส่วนรวม ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องดำรงรักษาไว้เพราะว่าการฟื้นฟูรักษาประเพณีพิธีกรรมดั้งเดิมเนี่ยเอามาปรับปรุง ปรับปรุงให้เหมาะสม หรือให้ยังคงอยู่ ก็มีจุดประสงค์ก็คือประเพณีและพิธีกรรมนั้นจะสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นชาติ ฉะนั้นถ้าเรายังคง กระทำประเพณีหรือประกอบพิธีกรรมบางอย่าง อย่างเดิมเนี่ยก็จะแสดงถึงความเป็นชาติไทยแสดงถึงเอกลักษณ์ของชาติไทยซึ่งเป็นเครื่องหมายของประเทศให้สืบต่อให้เป็นมรดกของสังคม จะเห็นได้ว่าประเพณีพิธีกรรมของคนไทยนั้น ก็ไม่ใช่สิ่งที่ยืนยงหรือเป็นอมตะนะคะก็มีทั้งการปรับเปลี่ยนมีทั้งการฟื้นฟูทั้งนี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นชาติไทย นะคะในเรื่องของประเพณีและพิธีกรรมไทยที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนักศึกษาจะสามารถ ศึกษาหรือวิเคราะห์ได้จากประเพณีพิธีกรรมที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันอย่างเช่น ประเพณีการบวช นะคะ หรือประเพณีเกี่ยวกับการแต่งงาน เราจะพบว่ามีทั้งการปรับปรุงการแก้ไข การตัดทอนรวมไปถึงการยังดำรงรักษาประเพณีดั้งเดิมเอาไว้ผสมผสานอยู่ในประเพณีเหล่านี้